สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูพอดอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ครูพอดมีบริการต่างๆของ Google นะครับ มาแนะนำให้เราได้รู้จักได้ลองใช้กันดูครับ บริการของ Google หรือเครื่องมือนะครับ ก็มีต่างๆมากมายเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณสี่แอปพลิเคชันครับ แล้วไปรับฟังกันเลยครับ
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
อ่านะครับ และแล้วก็มาถึงบริการของ Google ตัวแรกที่ครูพอจะแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือ Google Search นั่นเองนะครับ Google Search นั้นนะครับ สามารถใช้ค้นหาข้อมูลต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่มีความรู้นะครับ ข้อมูลเรื่องราวต่างๆ สามารถใช้ค้นหารูปภาพได้นะครับ ค้นหาเพลงนะครับ ค้นหา เอ็ม วี ต่างๆได้นะครับ แต่ครูพอดว่าน่าจะมีผู้ใช้บางส่วนนะหรือส่วนน้อยครับ อาจจะยังไม่ทราบว่านะ Google นั้นสามารถใช้พยากรณ์อากาศได้อีกด้วยครับ ซึ่งสามารถจะทำนายพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้เป็น สิบ วันเลยนะครับ ส่วนถ้าสถานการณ์จริงนั้นจะตรงหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องครับ Google Search นะครับ เป็นบริการหลักของ Google เลยนะครับ หรือเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลต่างๆในโลกออนไลน์ครับ แล้วแล้วก็มาถึงบริการตัวถัดมานะครับ นั่นก็คือ Google Map นั่นเองนะครับ Google Map นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการนำทางนะครับ ซึ่งนะครับจะมีการสร้างแผนที่จำลองขึ้นมาครับ เพียงเราเปิด จี พี เอส นะครับ ในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ และกรอกไปว่าเราต้องการจะเดินทางไปยังที่ใดนะครับ Google Map จะทำการสร้างแผนที่ขึ้นมาครับ และกำหนดเส้นทางให้เรานะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ ในการเดินทางครับ แต่แน่นอนว่านะครับ ขึ้นต้นว่าเป็นการนำทางนะครับ มันก็ต้องมีทั้งนำนำทางไปในเส้นทางที่ดีนะครับ แล้วก็นำทางไปในเส้นทางที่ไม่ค่อยดีครับ ซึ่งในอย่างบางเคสที่ครูพอดเคยเจอนะก็นำทางเราไปในที่ที่ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นครูพอดไปบ้านเพื่อนนะครับ ขับรถมาสองชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ถึงบ้านเพื่อนเลยนะครับ ปรากฏว่าไปโผล่ที่ป่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ข้างทางก็มีแต่ต้นอ้อยนะฮะโหตอนนั้นเหวอเลยครับ งงมากเลยก็หันไปถามเพื่อนนะครับ เฮ้ยจอร์จเรามาโผล่ที่ไหนวะเพื่อน โอ้ต้นอ้อยลืมเลยว่ะเพื่อนเอ้ยเรามาผิดทางแล้วอ่ะ จี พี เอส นำทางเรามาผิดแล้วเพื่อน อ่านะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไปในพื้นที่ที่ไม่พึงประสงค์ได้ครับ ซึ่งเราก็ต้องดูนะครับว่า จี พี เอส นั้นนำทางไปถูกต้องหรือเปล่านะครับ โดยเราดูทั้งแผนที่นะครับ ดูทั้งป้ายบอกทางด้วยนะครับ เพื่อให้เราเดินทางไปยังเป้าหมายที่ถูกต้องและแม่นยำครับ แล้วนะครับก็มาถึงบริการของ Google ถัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ Google Translate นั่นเองนะครับ Google Translate นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันในการแปลภาษาอีกหนึ่งตัวนะครับของ Google นั่นเองครับ Google Translate นะครับสามารถรองรับมากกว่า หนึ่งร้อย ภาษาเลยนะครับ เรียกได้ว่าเนี่ยครอบคลุมแทบจะทั่วโลกเลยครับ Google Translate นะครับสามารถแปลข้อความได้ได้ทั้งการพิมพ์นะครับ การเขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือการถ่ายรูปภาพนะครับ รวมไปถึงการพูดด้วยเสียงนะครับ Google Translate ก็สามารถแปลออกมาเป็นภาษาต่างๆ เท่าที่เราต้องการได้เลยครับ สะดวกมากๆเลยใช่ไหมครับนักเรียนแล้วนะครับก็มาถึงบริการของ Google อีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ Google Drive นั่นเองนะครับ Google Drive นะครับในปัจจุบันนั้นนะครับเป็นที่นิยมแพร่หลายเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะสามารถนะครับจัดเก็บข้อมูลต่างๆของเรานะครับ อัพขึ้นไปเป็นไฟล์ส่วนตัวของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์งานนะครับเป็นหรือเป็นไฟล์ Entertain ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์หนังหรือไฟล์เพลงนะครับ ก็สามารถจัดเก็บได้ใน Google Drive ครับ Google Drive นะครับ โดยทั่วไปนะครับ จะมีความจุให้เราอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิกะไบต์นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถจะจัดเก็บข้อมูลฝากเอาไว้ที่นี่ได้นะครับ เป็นที่ที่ปลอดภัยที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนของโลกนะครับ ขอเพียงเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ ก็สามารถจะเข้ามาใช้ข้อมูลที่เราฝากไว้ใน Google Drive ได้ครับ และแล้วนะครับก็มาถึงท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้แนะนำบริการของ Google ไปทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือ Google Search นะครับ Google Map นะครับ และ Google Translate นะครับ Google Drive ครับ Google ยังมีบริการต่างๆอีกมากมายกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งครูพอจะมาแนะนำพวกเราใน episode ถัดไปนะครับหรือ อี พี หน้านั่นเองครับ ส่วนใน อี พี นี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับนักเรียนแล้วพบกันใหม่ครับ